สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาสอนการสร้างสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง L โดยใช้ความรู้เรื่องแคลคูลัส นี้เราจะมารู้ก่อนว่าการหาความชันจากคลิปก่อนหน้าเนาะ เราจะมีสมการ f(x) ก็คือสมการเส้นโค้ง ถ้าเราต้องการความชันณจุด A ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุด A อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ว่า m ของเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนาะจะมีค่าเท่ากับการหาอนุพันธ์หนึ่งครั้งแล้วก็แทนค่า x ลงไป อันนี้คือความรู้เดิม ทีนี้พอเราได้ค่า m ออกมาแล้ว เราจะเอาไปสร้างสมการเส้นตรง ก็คือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งนั่นเอง ดังนั้นจากความรู้เดิม เราก็จะได้ว่าสมการเส้นตรง คือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1อันนี้ก็คือณจุด x 1 y 1ณจุด x 1 y 1ในที่นี้ก็คือเส้นตรงเส้นนั้นผ่านจุด x 1 y 1นั่นเอง เราก็จะได้สมการตัวนี้ออกมา ทีนี้ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเราก็คือในรูปที่เป็นแคลคูลัสเนาะเราก็จะได้ว่า ถ้าเป็นสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง f(x) ณจุด AB เราก็จะได้ y ลบ b เท่ากับ m ถูกไหมคะ แล้วก็คูณกับ x ลบ a นั่นเอง ดังนั้นเราแค่เปลี่ยนตัวแปรเฉยๆเนาะ ดังนั้นเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ ตัวนี้กับอันนี้ไฮไลท์เอาไว้ นี่คือการสร้างสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ดังนั้นเรามีแค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆ ก็คืออันดับแรกดิฟ 1 ครั้ง แล้วก็แทนค่าจุด x 1 ลงไปหรือว่า a ลงไปเพื่อให้ได้ความชัน m เสร็จแล้วเราก็เอามาสร้างเป็นสมการเส้นตรง หรือสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งได้เหมือนกันเลย ณจุด x 1 y 1หรือว่าณจุด ab นั่นเองลองไปดูตัวอย่างกันเนาะ มาข้อแรกเลย จงหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ณ จุด x เท่ากับ 1 ดังนั้นขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องหาความชันออกมาก่อน ถูกไหมคะ ก็ดิฟ1ครั้ง ดิฟสมการเส้นโค้งก็จะได้สมการความชันเนาะ ดิฟออกมาก็จะได้เป็น 6x ลบ 8 ทีนี้เขาบอกว่า x เท่ากับ 1 ถูกไหมคะ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ ก็จะได้เป็น f พามที่ 1 เท่ากับ 6 คูณ 1 ลบ 8 นี่ง่ายๆ ดังนั้นค่าความชัน m ของเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็จะได้เป็น 6 ลบ 8 ก็จะได้เป็นลบ 2เราก็จะได้ m ออกมาแล้ว 1 ตัว m เท่ากับลบ 2 ทีนี้ข้อนี้เขาบอกว่าณจุด x เท่ากับ 1 ทีนี้การจะไปสร้างสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งได้ เราต้องรู้ทั้งค่า x และค่า y ดังนั้นตรงนี้เราจะให้เป็น x 1เราก็ขาดแค่ y 1ถูกไหมคะ ดังนั้นการจะหา y 1ได้เราก็แค่แทนเจ้า x 1ตัวนี้ลงไปในสมการตรงนี้ ตรงไหนมี x แทน x ด้วย 1 ให้หมดเลย แล้วเราก็แก้สมการก็จะได้ค่า y เพราะว่าตามหลักแล้ว y เท่ากับ fx อยู่แล้ว ทีนี้หนูก็จะไปหาอันดับแรกไปหา y 1ออกมาก่อนเนาะ คู่อันดับออกมาเราก็จะได้หาตรงนี้เลยเนาะ y 1เท่ากับ f ที่แทน x 1ลงไป ก็จะได้เป็น 3 คูณ 1กำลัง 2ลบ 8 คูณ 1 ได้ 3 ลบ 8 ก็คือลบ 5 ดังนั้นคู่อันดับ AB ข้อนี้ครูทำเป็น x 1 y 1เนาะ เราก็จะได้ m มาแล้ว เราก็จะได้ x 1 y 1ได้เป็นเท่าไหร่ 1 กับลบ 5ทีนี้เราก็ไปสร้างเส้นได้แล้วเนาะ อันนี้ไว้ฝั่งนี้ จากสมการ จากจะได้ว่า y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1ก็หนูแทนค่าลงมาเลยเนาะ ก็จะได้เป็น y ลบ 1เท่ากับลบ 2 ใส่วงเล็บจะได้ไม่งง คูณกับ x ลบกับลบ 5ก็จะได้เป็น y ลบ 1เท่ากับลบ 2 x บวก 5ก็จะได้เป็น y ลบ 1เท่ากับลบ 2 x ลบ 10 ทีนี้เวลาเขียนเราจะเขียนให้อยู่ในรูปฝั่งเดียวกันหมดเลย แล้วก็เท่ากับ 0 นั่นเอง ดังนั้นเราก็ย้ายมาไว้สักข้างหนึ่งเนาะ ก็จะได้เป็น 2x บวก y ลบ 1 บวก 10 เท่ากับ 0 ดังนั้นเราก็จะได้และสมการออกมา ก็จะได้ดังนั้นก็จะได้ 2x บวก y บวก 9 เท่ากับ 0 จบ ดังนั้นสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของข้อนี้ก็จะคือตัวนี้ นั่นเอง ทีนี้พอเป็นข้อ 2 เราลองถามกลับกันดูเนาะ เรามีกำหนดเส้นสัมผัสเส้นโค้ง fx ณ จุด AB จะได้ว่าความชันมีค่าเท่ากับ 2 กำหนด อันนี้ต้องเติมเข้าไปว่า มีค่า ความชันเนาะ มีค่าความชันเท่ากับ 2 แล้ว fx เป็นสมการเส้นโค้งเนาะ มีค่าเท่ากับเท่านี้ จงหาจุด AB ข้อนี้คือเขากำหนดความชันมาให้เราแล้ว แค่ให้เราหาว่าจุด AB จุดไหนนะที่มันมาสัมผัสกัน ทีนี้ทำยังไง ก็ง่ายๆ เรารู้อยู่แล้วถูกไหมคะว่าการจะหาความชันไอ้เจ้าความชันตรงเนี้ย ก็คือการที่เราต้องดิฟสมการเส้นโค้ง1ครั้ง ก็ได้ว่า ดิฟ1ครั้งเนาะก็จะได้เป็น 3x ไม่ใช่4เป็น 6x ลบ1คุยดิฟเลย ก็จะได้ 6x ลบ1ทีนี้เราจะได้ค่า m ออกมาได้ก็คือเราจะต้องแทนค่าถูกไหมคะ แทนค่า a ลงไปเนาะ แทนค่า x ก็คือ a ก็จะได้เป็น 6a ลบ1ซึ่งตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ m ซึ่ง m โจทย์ให้มาแล้วคือ m เท่ากับ 2 หนูก็แค่แทนค่าลงไปเนาะ อันนี้คือ m ก็จะได้ว่า 2 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 6a ลบ1ก็จะได้เป็น 6a เท่ากับ 3 a เดียวก็จะเท่ากับ 1 ส่วนอะไรคะ 1 ส่วน 2พอได้ a ง่ายเลย เรามีสมการ 1 สมการอยู่แล้ว เรามีฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันอยู่แล้ว เราก็เอาไปแทน เวลาแทนเราจะแทนใน f(x) ธรรมดานะคะ เราจะไม่แทนในตัวที่ดิฟเนาะ เพราะถ้าเราเอาไปแทนในตัวที่ดิฟ มันก็คือความชัน ดังนั้นเราต้องการอีกจุดหนึ่ง เราก็ต้องเอาไปแทนในสมการธรรมดา เราก็จะหา b และด้วยการแทน a เท่ากับ1ส่วน2ในฟังก์ชัน f(x) นั่นเองเราก็จะได้เจ้า b ออกมาทันทีเราก็จะได้ว่า b เนี่ยมีค่าเท่ากับ f ที่แทน a ลงไปเนาะซึ่งก็คือ f ที่1ส่วน2ตรงไหนมี x ก็แทน x ด้วย1ส่วน2แค่นั้นเองก็จะได้3คูณ1ส่วน2กำลัง2ลบด้วย1ส่วน2ยกกำลัง2ให้เสร็จก่อนก็จะได้3ส่วน4ลบ1ส่วน2 3ส่วน4ลบ1ส่วน2ก็จะได้1ส่วน4นั่นเองดังนั้นเราก็ได้แล้วเราได้ a กับ b มาแล้วดังนั้นเราก็จะได้แล้วดังนั้น ab จุด ab ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2กับ1ส่วนอะไรคะ4ง่ายๆปึ๊บข้อ2ผ่านไปทีนี้ก่อนเราจะไปทำข้อ3เรามาทบทวนเนื้อหาเดิมอันนี้ก่อนพี่เขียนมาให้แล้วเราจะรู้ว่าถ้าสมการเส้นตรงเขียนอยู่ในรูปนี้ ax บวก by บวก c เท่ากับ0ค่าความชันของสมการเส้นตรงเส้นเนี้ยจะมีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวใดๆก็คือเป็นตัวเลขนั่นเองความชันหาง่ายๆแต่ถ้าสมการเส้นตรงเขียนอยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b หน้า y ต้องเป็น1เท่านั้นนะคะเขียนอยู่ในรูปนี้เราจะได้เลยว่าเจ้าความชันก็คือตัว a ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x นั่นเองแต่ข้อนี้ก็คือมีเงื่อนไขแค่ว่าหน้าสัมประสิทธิ์หน้า y ต้องเป็น1เท่านั้นเราถึงจะดึงออกมาตอบได้เลยโอเคเนาะทีนี้ข้อ3และข้อ4ก็คือสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วรู้ว่าเส้นตรง2เส้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เส้นตรง2เส้นเกิดมีการขนานกันเราจะรู้เลยว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันความชันต้องทำไมคะความชันก็ต้องเท่ากันถ้าความชันไม่เท่ากันมันก็จะขนานกันไม่ได้ง่ายๆเองอันที่2ถ้าเส้นตรง2เส้นเนี่ยตั้งฉากกันตั้งฉากกันแล้วเนาะถ้าขนานความชันเท่ากันแต่ถ้าตั้งฉากกันเราจะได้ว่าผลคูณของความชันของเส้นทั้งสองต้องมีค่าเท่ากับ1นั่นเองหรือถ้าใครมองภาพไม่ออกเนาะคิดง่ายๆสมมุติมีเส้นตรงอยู่2เส้นเราก็จะมีความชัน m1 กับ m อะไรคะ m2 2เส้นเนี้ยจะตั้งฉากกันได้อะความชันผลคูณของความชันต้องมีค่าเท่ากับลบ1ก็คือเอา m1 คูณกับ m2 ต้องได้ค่าลบ1 ถึงจะได้สรุปได้ว่าเส้นตรง2เส้นนะตั้งฉากกัน พอเรารู้ความรู้เดิมตรงนี้ เราก็ลองไปทำแบบฝึกหัดข้อ 3 เนาะ เขาบอกว่าสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งก็คือให้มาแล้ว สัมผัสกับเส้นโค้ง fx จงหาจุดสัมผัส ง่ายๆเลย ดังนั้นถ้าเรารู้ความชันอะเราก็จะไปหาได้ถูกไหมคะ เหมือนข้อ 1 ข้อ 2 ก็คือข้อนี้ไม่ได้ให้ความชันมาตรงๆ หนูต้องหาเองจากความรู้เดิม ดังนั้นอันเนี้ยเราก็จะไปใช้ สมบัติหรือความรู้ข้อนี้ก็คือมันเขียนอยู่ในรูปนี้เนาะ ดังนั้นเราก็หา m ออกมาก่อน ข้อนี้เราก็จะได้ว่า a เท่ากับ 5 b เท่ากับ 1 และ c เท่ากับ 7เขียนไว้แบบนี้จะได้ไม่งง ดังนั้นเราก็จะได้ค่า m ออกมาง่ายๆ m ก็จะได้จากสูตรคือลบ a ส่วน b ก็จะได้เป็นลบ 5 ส่วน 1 ก็คือลบ 5 ดังนั้นเราได้ความชันแล้วเนาะ เราก็ไปหาจุดสัมผัสได้แล้ว โดยการที่ว่า กุยให้จุดนี้เป็น a กับ b เนาะ จะได้ไม่งง ทีนี้ก็คือทำเหมือนเดิม ดิฟเส้นโค้งได้สมการความชัน ก็จะได้เป็น 2x ลบ 1 ง่ายๆเลย แล้วก็แทนค่า a ลงไปเนาะ ก็จะได้ m เนี่ยมีค่าเท่ากับ f a ก็จะได้เป็น 2a ลบ 1 แต่เมื่อกี้เราหา m มาแล้วถูกไหมคะ m คือตัวนี้เนาะ ก็เอาไปแทนแค่นั้นเอง ก็จะได้เป็นลบ 5 มีค่าเท่ากับ 2a ลบ 1แก้สมการปกติ 2a เท่ากับลบ 4 a เดียวก็เท่ากับลบ 2 นั่นเอง พอได้เจ้า a ก็ไปแทนในสมการเลย ทีนี้วิจะแทนในสมการเส้นโค้งเนาะ แทนเส้นไหนก็ได้ค่าเท่ากันค่ะ เราก็จะได้ b เท่ากับ f ที่ a ซึ่ง fa ก็คือ f ลบ 2เขียนมาด้านล่างดีกว่าเนาะ จะได้เป็นลบ 2กำลัง 2ลบกับลบ 2ลบ 3 4บวก 2ลบ 3 4บวก2ลบ3 4บวก2 6 6ลบ 3ก็ได้ 3 ดังนั้นเราได้แล้ว เห็นไหม เราก็ได้แล้ว ดังนั้นจุด AB ก็คือลบ 2กับ 3 แสดงว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ยไปสัมผัสกับเส้นโค้งณจุดลบ 2 3 นั่นเอง ง่ายๆเนาะ ข้อ 3 อ่ะ 2 ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้เขาบอกว่าเส้นตรง 8x ลบ 3y บวก 1 เท่ากับ 0 เนี่ย มันทำไมกัน มันขนานเนาะ ขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ที่เส้นโค้งก็คือตัว fx เนาะ แล้วก็เขาถามว่าณจุดใดอันดับแรกให้ ab ไปก่อน อ่ะ หาจุด ab ดังนั้นก็ทำเหมือนทุกๆข้อที่ผ่านมา แค่หา m ให้เจอ แต่ข้อนี้ให้ m มาแบบห่างๆไปอีก เอาตา มีการห่างๆไปอีกก็คือมันมีเส้นตรงหนึ่งเส้นเข้ามาเพิ่มแหละ ไอ้เส้นเนี้ยมันไม่ใช่เส้นสัมผัสเส้นโค้งนะ แต่เขาบอกว่าไอ้เส้นเนี้ยมันขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ดังนั้นใช้ความรู้เมื่อกี้เลย ถ้าขนานกันความชันต้องเท่ากัน ดังนั้นเราก็หา m ออกมาเลย a เท่ากับ 8 b เท่ากับลบ 3 คุยบอกแค่นี้พอเนาะ เราก็จะได้ออกมา m เท่ากับลบ a ส่วน b ลบ 8 ส่วนลบ 3 ก็จะได้เป็น 8 ส่วน 3 ความชันเป็นเศษส่วนได้ไม่ต้องตกใจ ทีนี้เราก็ไปหา m เท่ากับการดิฟเส้นโค้งเนาะ ก็จะได้เป็น 2 คูณ 2x ลบ 1 ค้างไว้แบบนี้ได้เลย และทีนี้เราก็แทนค่า a ลงไป ก็จะได้เป็น a ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 คูณ 2a ลบ 1 คูณ 2ทีนี้เมื่อกี้เราหามาแล้วความชันได้ 8 ส่วน 3 ก็จะได้เป็น 4 คูณ 2a ลบ 1 เอา 4 ย้ายไปหารเนาะ ก็จะได้เป็น 2 ส่วน 3 เท่ากับ 2a ลบ 1 2a ก็จะได้เป็น 5 ส่วน 3เราก็จะได้แล้วว่าดังนั้น a เดียวเท่ากับ 5 ส่วน 6 ได้ a แล้ว สบายเลย ต่อไปหา b เอาไปแทนค่าใน fx ได้เลยเนาะ เราจะไม่แทนในสมการนี้นะคะ เพราะว่าสมการนี้แค่เป็นเส้นตรงเฉยๆ ไม่ใช่สมการเส้นสัมผัสเนาะ เราก็จะแทนในสมการเส้นโค้งเพื่อความง่าย เราก็จะหา b หา b ต่อ ก็จะได้ว่า b เท่ากับ f ที่แทน a ลงไปเนาะ 5 ส่วน 6 ก็จะได้เป็น 2 คูณ 5 ส่วน 6 ลบ 1 กำลัง 2 ทำตัวนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ ก็จะได้เป็น 5 ส่วน 3 ลบ 1 กำลัง 2 อ่ะ มา ก็ข้างในก็จะได้เป็น2ส่วน3เนาะ2ส่วน3ยกกำลัง2ก็จะได้4ส่วน9เลยเราได้ค่า a ค่า b แล้วเราก็จบแล้วเราก็ได้แล้ว ดังนั้น จุดสัมผัสเส้นโค้งก็คือตัวนี้ a ก็คืออะไรคะ5ส่วน6ส่วน b ก็คือ4ส่วนอะไร4ส่วน9นั่นเอง ง่ายๆเนาะ ข้อตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้ว มา เส้นตรง y เท่ากับลบ 3x บวก1ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งใช้คำอะไรแล้ว ตั้งฉาก ใช้คำว่าตั้งฉากเนาะดังนั้นหนูต้องรู้ว่าการตั้งฉากกันได้ความชันของสองเส้นเมื่อคูณกันแล้วต้องมีค่าเท่ากับลบ1ดังนั้นเส้นตรงเส้นนี้ง่ายเลย อยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก c และง่ายๆเลยดังนั้น m เป็นเท่าไหร่เลย m1 คุยให้เป็น m1 เนาะ m1 ก็จะเท่ากับตัวนี้เลย นี่คือ m1 ก็ได้ว่า m1 เท่ากับลบ3 m1 คือเส้นที่มาตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งถูกไหมแสดงว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งต้องเป็น m2 เราก็หา m2 ออกมาเพื่อที่จะเอาไปใช้เนาะเพราะ m1 ไม่ได้ใช้อะไรแล้วเราก็จะได้ว่า จากที่มันตั้งฉาก ก็ได้ว่า m1 คูณกับ m2 ต้องมีค่าเท่ากับลบ1ก็แทนค่าลงไป m1 เท่ากับลบ3ลบ3คูณ m2 เท่ากับลบ1ดังนั้นเราได้แล้วนี่ไง m2 ก็จะเท่ากับ1ส่วน3ย้ายตัวนี้ไปหารเนาะโอเคพอเราได้ m สบายเลยทีนี้เราก็ไปดิฟปกติ ไว้ฝั่งนี้เนาะ อ่ะดิฟเพื่อให้ได้ m ออกมา ดิฟอันนี้ก็จะได้5ลบ 2x ถูกไหมคะ อ่ะเมื่อจุดใดเอาให้ a b เหมือนเดิม แทนค่า a ลงไปก็จะได้ความชันออกมาเนาะก็จะเป็น f a ก็จะมีค่าเท่ากับ5ลบ 2a ซึ่งตัวนี้คือ m ก็จะได้5ลบ 2a m ในที่นี้คือ m2 นะคะเพราะว่ามันคือ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนาะก็จะได้เป็น1ส่วน3เท่ากับ5ลบ 2a ลบ 2a เท่ากับ ย้ายไปลบก็จะเป็นลบ14ส่วน3ดังนั้น a เดียวก็มีค่าเท่ากับ7ส่วน3นั่นเอง พอเราได้ a เสร็จเนาะ ได้ a เสร็จเราก็ไปหา b ง่ายๆ ก็คือเอากลับไปแทนเส้นโค้งนั่นเอง แล้วก็จะได้ว่า b เนี่ยเท่ากับ fa ซึ่งมีค่าเท่ากับ f ที่ 7 ส่วนอะไรคะ 7 ส่วน 3แทนลงไปก็จะได้ 5 คูณ 7 ส่วน 3 ลบกับ 7 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ตัวนี้ก็จะได้ 35 ส่วน 3 ลบกับเท่าไหร่ 49 ส่วน 9 เนาะ ก็จะได้เป็น 105 ลบ 49 ส่วน 9 ดังนั้นคำตอบก็จะได้เป็น 56 ส่วน 9 นี่คือค่า b ที่ไม่มีที่เขียนเนาะคุยมาเขียนเขียนสรุปไว้ข้างล่าง ดังนั้นเราได้แล้วจุด AB หรือจุดสัมผัสเส้นโค้งก็คือ 7 ส่วน 3 กับ 56 ส่วนอะไร 9เป็นไง ง่ายเนาะ การสร้างสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง แค่รู้ m แล้วก็มีสมการเส้นโค้ง แล้วก็รู้จุด 1 จุด จะรู้แค่ x อย่างเดียวก็ได้ หรือรู้ทั้ง x ทั้ง y หรือเรียกง่ายๆว่า a กับ b ก็ได้ ก็ทำได้แล้ว ง่ายๆ แค่นั้นเอง โอเคเนาะ เรื่องนี้ง่าย